มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณฤมลทิมแท้นะคะ รับราชการนะคะ มาสองโรงเรียน โรงเรียนแรกคือโรงเรียนธรรมปราสาทเพชรวิทยา อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา และได้ย้ายมาที่โรงเรียนสุรินทร์ภักดี เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ แปด นะคะ การมาอยู่ที่โรงเรียนสุรินทร์ภักดีนะคะ วันแรกที่เข้ามาในรั้วโรงเรียนสุรินทร์ภักดี ได้พบกับท่านผู้อำนวยการวรวุฒิวรศิริ ซึ่งมีการประชุมปิดภาคเรียน ในวันสุดท้ายพอดี จึงได้เข้าร่วมประชุมกับท่านผู้อำนวยการวรวุฒิวรศิริ แล้วก็แนะนำคณะคุณครู นะคะ ในโรงเรียนสุรินทร์ภักดีให้รู้จักกัน เมื่อร่วมประชุมเสร็จแล้วก็เป็นช่วงปิดภาคเรียนในครั้งนั้น นะคะ ความประทับใจของการอยู่ในรั้วโรงเรียนสุรินทร์ภักดีนะคะก็ ค่อนข้างจะประทับใจมากพี่ๆนะคะที่โรงเรียนสุรินทร์ภักดีซึ่งเรามาบรรจุนะคะหรือมารายงานตัวณวันนั้น จะเป็นน้องเล็กของโรงเรียน พี่ๆดูแลดีมากท่านผู้อำนวยการนะคะก็ดูแลดีมาก จนท่านผู้อำนวยการวรวุฒิได้ย้ายก็ได้ รู้จักได้ท่านผอ.เลอสันตระกูลเงินไทยมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นท่านผู้อำนวยการสุภชัย ชาวนาแล้วก็มาท่านผู้อำนวยการกนกพรแล้วก็มาเป็นท่านผู้อำนวยการวินัย เหมือนแก้วในปัจจุบัน นะคะการทำงานการดูแลกันท่านผู้อำนวยการไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะก็ดูแลลูกน้องดีมากพี่ๆน้องๆทุกคนช่วยเหลือนะคะดูแลกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะเหมือนลูกเหมือนหลาน จากการที่เราเป็นน้องเล็กจนมากลายเป็นพี่ใหญ่นะคะและก็จนมาถึงวาระของการเกษียณในครั้งนี้นะคะก็ นะคะ น้องๆทุกคนก็ให้ความร่วมมือในการทำงานดีมากนะคะช่วยกันไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็สามารถฝ่าฟันแล้วก็เผชิญกับอุปสรรคนั้นจนสำเร็จลุล่วงนะคะ ครอบครัว นะคะเราอยู่กันอย่างครอบครัวนะคะก็สนุกสนานเฮฮาบ้างนะคะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆที่เราได้ นะคะอยู่ด้วยกันนะคะแม้แต่ตัวเอง จะเกษียณใน กันยานี้ก็ตามนะคะก็ ยังจะนะคะยังจะสามารถ ให้ความร่วมมือนะคะแล้วก็ยังนะคะเป็นที่ปรึกษาให้กับโรงเรียนสุรินทร์ภักดี ตลอดไปค่ะขอขอบคุณค่ะ
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรัก